ออฟฟิศตั้งอยู่ที่ไหนบริษัทอยู่ที่ไหน
อยู่ที่พระรามเก้าซอยสี่สาขาไอเชจะมาหากูไม่ได้กูคุยหา
อ้าวน่ะเนี่ย
อืมด่า
พูดพูดแบบนี้แล้วเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงก็มึงไม่ยอมติดต่อให้กูกูต้องพูดแบบนี้เลยว่ามึงอะเป็นน้อง
ไม่รู้จักผมไม่รู้จักคนชื่อหญิงผมไม่รู้จัก
ไม่รู้แต่ที่อะไรเมื่อกี้กูถามมึงมึงบอกว่ามึงรู้จักมัน
จะขับยัง
ไม่รู้จักใครบอกไม่เคยบอกไม่เคยรู้จักเลย
อ่ามึงบอกอะไร เมียมึงบอกอ่ะเมียมึงไง
ใครนะ
ลอง
เมื่อกี้กูโทรหาว่ารู้จักว่ากูบอกว่ากูเป็น
ฮะเมียใคร
เจ้าหนี้ของมันมึง
ผมอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวที่อะไรเมียมึงอยู่ข้างๆมึงไม่รู้เหรอ
ฮะ
มึงมองมึงอยู่ทุกทุกสีแดงกูเอ้ยกูไม่อยากทำร้ายมึงอ่ะ
โอ
นะถ้ามึงไม่ไปบอกมันไม่มันไม่มาทำร้ายกู
้
ทำร้ายนี่กูภายในวันนี้กูอาจจะฆ่ามึงไงมึงก็ได้เนี่ยโอ้โห
ฮะ อะไรวะ
นะ มึงไม่ไปบอกมัน
ไม่รู้จักครับผมไม่รู้จักคน
ไม่รู้แต่ที่อะไรฮะ
ฮะ
มึงไม่รู้แต่ที่อะไรฮะบอกมันให้ทำร้ายนี่กู ฮะ
โอ้ประสาทแดกละ
อ่านี่ แล้วมันพูดกูผมกูตัดหญิงพูดได้ไหมมึงอ่ะ
หญิงไหนครับหญิงไหนผมไม่รู้จักผมไม่มีญาติชื่อหญิง
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เมื่อกี้มันยังคุยอยู่เลยบอกว่าไอ้หญิงไอ้ยัง
ชื่อ ชื่ออะไร
หญิงไหน
เนี่ยโอ้ยหญิงแม่ไง
หญิง หญิง
แม่พ่อไอ้สัตว์
แม่โทรแม่โอ้ย นะมาต่อยกูไหมล่ะ
ต่อยทำไมผมไม่
อืม
อ่ามึงรีบไปบอกมันมึงรีบไปบอกมันมาให้มันมาที่กู ไม่งั้นกูจะตูนี่มึงนี่แหละกูจะโทรพุงทั่วทั่วเลย
เดี๋ยวโทรด้วย
โทรโทรมาทุกวันผมแจ้งความแล้วนะครับ
อ่ะ กูตัวไหน
เพราะผมไม่มีญาติชื่อหญิง
แจ้งกูไม่กลัว กูไม่กลัว
โอ
ไปไปสอนอไปไปกูด้วยให้มันโทรมาหากูนะ
โอเคครับเดี๋ยวผมให้ตำรวจโทรหาก็ได้เบอร์นี้ครับ
เออมามึงไอ้ผู้นำมึงอ่ะสั่งน้ำได้ยังกว่าฮะ โอ้โง่เหมือนผู้นำมึงไงมึงอ่ะ
อะไรนะโง่เหมือนผู้นำคุณด่านายกผมเลยเหรอ
ผู้นำมึงไงไอ้ไอ้ไอ้ที่ตัวไอ้ตัว
อืม ได้
คุณด่านายกบริหารประเทศผมเลยเหรอทั้งๆที่คุณไม่ใช่คนไทยอ่ะ
ใช่ อ่าไม่ใช่กูคนจีนกูอยากลามีอะไรมึงมีอะไร
คนจีน ไม่แล้วคุณมาอาศัยประเทศไทยอยู่อะครับคุณมาอาศัยประเทศผมอยู่ทำมาหากินคุณมาด่าคนไทยทำไมอ่ะ
อ้าว อ่า เนี่ยไออ่าคนไม่ชอบมันมีเยอะแยะตัว
เอา
อืม
มีมึงคนเดียวที่ชอบมันมันไงกูไป
คนไทยครับคนไทยผมคนไทย คุณมาด่าคนไทยนะครับคุณด่าใครก็ช่างมาด่าคนไทยไม่ได้
ผมไม่ได้ ผมด่าผู้นำครับ ผมด่าผู้นำ
ไปไป
อืม
ไม่ต้องโทรมาอีกนะครับเบอร์เนี้ยผมไม่รู้จักคนชื่อหญิง ไม่เคยค้ำประกันให้ใคร
นี่ก็จะมีพนักงานโทรหามึงทุกวันไปบอกมันอ่ะ
โทรมาเถอะ
เดี๋ยวโทรทุกวัน
อ่ามึงรีบไปบอกมันให้มันอันนี้คุยคุย
ก็บอกกูไม่รู้จักไงไอ้สัตว์
ตายพ่อตาย พ่อแม่ตายหมดยังฮะ
นะ
ไอ้ตัวหมา
เนี่ยมึงด่าคำเดิมแล้วพ่อแม่กูตายแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพ่อตายแม่ตาย เออใช่พ่อแม่มันตายตายนานยัง
พ่อแม่กูยังไม่ตายพ่อแม่กู
อ่าถ้าคุณนี้อาจจะตายก็ได้
พ่อแม่กูเป็นตำรวจ
คุณนี้อาจจะตายก็ได้เรียกไปตำรวจได้ไหมไปเรียกมาคุยกับคุณได้พ่อมาตำรวจอ่ะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้ประสาทแค่นี้แหละมึงไอ้แก๊ง
ไอ้พ่อแม่แม่พ่อมา
call center มิจฉาชีพไอ้สัตว์
พ่อมาเมื่อไหร่มึงตัดเทียบมากูเงินกู มาพี่ตัด
กูไม่มีคนชื่อหญิงไอ้สัตว์ไม่รู้จัก
เว้ย รู้จักได้ไงมึงอาญาติปกครองคนที่สามของมันเนี่ยเนี่ยจีเนี่ยนี่
แบบบุคคลที่สอง
ญาติปกครองบ้าอะไรกูเพิ่งสิบเจ็ดปีไอ้สัตว์
เนี่ย อยู่ข้างมันเป็นกิ๊กกิ๊กเดี๋ยวกูตัดเยอะจะได้ทุกเลยเนี่ยจึงมาคุยกับกูดิ
ไอ้สัตว์ กูเพิ่งอายุสิบเจ็ดปีไอ้ห่า
แต่ ดูเรื่องอ่ะ
ไอ้บ้าเอ้ย
แม่โอเคไปพ่อมึง
คุย แค่นี้แหละสวัสดีขี้เกียจคุยกับมึงแล้ว
ไปนี่ แม่สวัสดีพ่อมึงนี่เดี๋ยวกูก็โทรหามึงอยู่แหละไม่ต้องมาหรอก
<laughs> ไอ้เหี้ย
มาทั้งมันไง นะ
เธอรอดตรงนี้นะเนี่ยจ้ะ
มึงระวังตัวไว้ให้ดีมึงอ่ะแต่มาไหนบอกลูกหลานด้วยระวังตัวไว้
มึงโทรมามึงไม่เปลืองตังค์ก็โทรมาเหอะกูไม่รับหรอก
มึงระวังตัวไว้มึงระวังตัวไว้กูจะโทรหามึงแบบนี้ทุกวันทุกวันเนี่ยนะไอ้โอ้คนนะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้กูคนเดียวหรอกพนักงานประมาณสี่ร้อยกับสายแต่กูหามึงถ้ามันไม่กูภายในวันเนี้ยกูตัดจบ
อืม สวัสดี
ปล่อยเคสนักเรียนที่ร้านเลยไปเลย
ไอ้เหี้ย
นะ
ด่าคนไทยทั้งประเทศนะมึงอะ
อะไรกูตาดานะทั้งประเทศเลยกูไม่กลัวอยู่แล้ว
สัตว์เอ้ยแค่นี้แหละขี้เกียจคุยกับมึง